ลูกสะใภ้ตลกชื่อดังขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่พาเบบี๋ในท้องเข้ารับปริญญา เมื่อช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โหงวเฮ้ง อัครพงษ์ศักดิ์ ลูกชายตลกดัง เท่ง เถิดเทิง หรือพงษ์ศักดิ์ พงษ์สุวรรณ เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหลังจากทำยูทูบจนโด่งดัง ซื้อบ้านและรถให้ครอบครัว งานนี้พ่อเท่งปลื้มใจสุดๆ และอีกหนึ่งข่าวดีคือ โหงวเฮ้งได้เผยถึงเรื่องที่ภรรยากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้ 3 เดือนแล้ว และวางแผนที่จะมีงานแต่งกันเร็วๆนี้ ล่าสุด 8 ธันวาคม 2565 ว่าที่คุณพ่อมือใหม่ ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาที่สวมใส่ชุดครุย และนั่งจุ๊บลูกในท้องพร้อมทั้งแคปชั่นว่า ยินดีด้วยกับหม่ามี้ วันนี้ลูกมายินดีด้วยนะครับ ทางด้านของฝ่ายหญิงได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ขออนุญาตพาเบบี๋เข้ารับปริญญาด้วยนะ